สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวน แลนา เฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวน แลนา เฮาเราจะพามาย้ายต้นกล้าผักสลัดลงถาดกันค่ะ นี่นะคะที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นกล้าผักสลัดนะคะ ตัวนี้จะเป็น White Cos ค่ะ นี่ค่ะ เราเพาะมาได้วันที่ 5 แล้วนะคะ พร้อมลงถาดเรียบร้อย นี่ค่ะก็เป็นถาดที่เรานำมาลงนะคะ มันจะมีต้นกล้าที่สวยแล้วก็ไม่สวยนะคะ ให้เราเลือกเฉพาะต้นกล้าที่สวยๆค่ะ นี่อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราจะเอาลงถาดเราก็จะจิ้มลง เอาห่างจากโคนต้นนิดนึงนะคะ มาตรงราก เพราะว่าถ้าใกล้โคนต้นก็คือต้นเขาจะหักแล้วรากเขาจะขาดเขาก็จะตายค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆจิ้มลงไปนะคะ วัสดุที่เราใช้เพาะก็จะเป็นพีทมอสค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพีทมอสค่ะ แล้วก็ย้ายลงมาในถาดก็จะเป็นพีทมอสค่ะ แล้วก็จะใช้เนี่ยค่ะ ไม้ปลายแหลมนะคะ ในการย้ายแล้วก็กดต้นกล้าลงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ให้เราก่อนที่เราจะย้ายลงให้เรานำพีทมอสใส่ในถาดก่อนนะคะ ถาดหลุม แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำสลัดลงมันก็จะทำให้เรานำสลัดลงง่ายแล้วก็ต้นไม่หักค่ะ เพราะว่าต้นเขาจะเปราะง่ายบอบบางช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะให้สังเกตดูนะคะ ถ้าต้นไหนไม่สวยก็ให้เราเอาแยกไว้ก่อนนะคะ คือต้นนี้ก็คือต้นเขายังโตไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทรงเขาไม่ได้ เราจะเลือกเฉพาะต้นสวยๆเนี่ยค่ะ ต้นที่สมบูรณ์สวยๆ แล้วก็นำมาจิ้มลงถาดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราจิ้มเต็มถาดแล้ว ให้เราใช้เนี่ยค่ะ ป๊อกกี้ตัวนี้นะคะ ตัวสเปรย์ฉีดเนี่ยค่ะ ฉีดพ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีดพ่นรดก่อนที่เราจะเอาไปไว้ในโรงเรือนเพาะชำค่ะ นี่ค่ะรดให้ชุ่ม แล้วเราก็จะเอาไปไว้ในโรงเรือนเพาะชำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่โรงเรือนเพาะชำกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโรงเพาะชำของเรา เดี๋ยวให้มาดูต้นกล้าสลัดที่เราเพาะไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เราจะเขียนชื่อติดไว้ แล้วก็วันที่ที่เราลงถาด แล้วก็พร้อมที่จะย้ายลงแปลงใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเขียนไว้เพราะว่าเราลงหลายอย่างแล้วเราจะจำไม่ได้ ตัวนี้จะเป็น Green Coral นะคะ ลงตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนแล้ว เราสามารถย้ายลงแปลงได้วันที่ 30 ปกติแล้วถ้าเราย้ายกล้าสลัดลงถาดเราก็จะไว้ประมาณ 20 วันนะคะ แต่ที่สวนก็คือจะประมาณ 15-20 วัน ก็คือภายในนี้เราจะรีบย้ายลงแปลง เพราะว่าเราเพาะเยอะแล้วมันก็จะ จะย้ายยากนะคะ มันจะย้ายไม่ทันเราต้องทยอยทยอยลงค่ะ นี่นะคะ แล้วหลังจากที่เรา อยู่ในนี้ประมาณ 15-20 วันแล้ว พอเราเอาไปลงแปลง ใหญ่อีกที เราก็จะลงประมาณ 25-30 วัน เราก็จะเก็บรับประทานหรือว่าเก็บจำหน่ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นกล้าที่เราใส่ถาดไว้เสร็จวันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น Red Coral นะคะ ช่วงนี้ลมแรงค่ะ ต้นเขาก็จะแบบ เอ็นเอ็นนิดนึง ส่วนตัวนี้จะเป็น Red Cross ที่สามารถลงแปลงแล้ว ก็คือเรามีลงไปส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะลงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ จะมีด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ดู อันนี้ Red Oak นะคะ Red Oak ก็พร้อมที่จะลงประมาณ 30 พฤศจิกายนค่ะ นี่นะคะ ต้นกล้าของเราก็จะมีตายบ้างแต่เล็กน้อยค่ะ ไม่กี่ต้น ช่วงนี้ลมแรงค่ะ ดูเวลารดน้ำไปก็คือเขาก็จะเอ็นเอ็นนิดนึง สองถาดนี้ให้ดูนะคะ เราเพิ่งลงวันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเขียนชื่อติดไว้นะคะ แล้วก็วันที่ที่ลง แล้วก็ วันที่ที่พร้อมจะลงแปลงใหญ่ค่ะ นี่นะคะ เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะ เราลงหลายอย่างแล้วก็หลายรุ่น เราก็จะจำไม่ได้ ทางที่ดีคือแนะนำว่าให้เขียนป้ายชื่อติดไว้ แล้วก็วันที่ที่ลงถาด แล้วก็พร้อมที่จะลงแปลงใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ค่ะ ฟิลเล่เราลงตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน ก็พร้อมลงแปลงใหญ่ ย้ายลงแปลงใหญ่ก็วันนี้ละค่ะ 26 พฤศจิกายน แต่ว่าสามารถเลื่อนไปอีกได้นะคะ ก็คือไม่เกินวันที่ 30 ค่ะ เขาก็กำลังจะพอดีเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือต้นเขาโต แข็งแรงมาก พร้อมที่จะลง แปลง เดี๋ยวเย็นนี้เราจะลงค่ะตัวเนี้ย เราจะมีลงฟิลเล่สลัดแก้ว แล้วก็เรดคอร์สนะคะวันนี้ ยังไงฝาก ทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับสวนเราด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเราจะพาไปดูต้นกล้าของเราที่เรากำลังทยอยลงถาดนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น Red Coral นะคะ ตัวนี้ก็พร้อมลงถาดแล้วค่ะ เราก็พยายามทยอยทยอยลงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นฟิลเล่แดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นปีแรกที่เราลองทดลองปลูกดู เมล็ดไม่ค่อย อัตราการงอกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังน้อยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลองปลูกดูว่าจะเป็นยังไง วันนี้ ขอบคุณทุกๆท่านแฟนเพจทุกๆท่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนแลนาเฮานะคะเดี๋ยวเราจะพยายามอัปเดต การปลูกสลัดให้ดูเรื่อยๆนะคะตั้งแต่วิธีการเพาะตอนแรกแล้วก็ย้ายลงถาดแล้วก็ย้ายลงแปลงใหญ่รวมจนถึง การเก็บเกี่ยว พร้อม จำหน่าย นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดให้ดูเรื่อยๆอย่าลืม เข้ามาติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ